นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู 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 นะเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดูนะเมตตา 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 โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู นะเมตตา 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 โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดูนะเมตตา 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 โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู นะเมตตา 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 โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู